บทที่แปดสิบเอ็ด จอมมารสามตา จูเฉียงหันไปกล่าวกับอ้างเนียจื้อบนเตียง ตัวเจ้ท่านคำนวณความเป็นมาของชายชรานั้นได้หรือไม่ ความเป็นมาของมันไม่อาจทราบได้ แต่ด้านพลังฝีมือสูงล้ำหน้าพลั่นพรึง อาจบางทียังเหนือกว่าประมุขปราสาทดำ จูเฉียงเงียบงันชั่วครู่ จึงกล่าวว่าตัวเจ้ท่านยังต้องพักรักษาตัวอีกหรือถูกแล้วอย่างน้อยต้องครึ่งเดือน ข้าพเจ้าจะรุดสู่เกาเก่งสัวสักคราท่านคิดทำอะไร ตัวเจ้หนี้สินของท่านนี้ต้องให้ฝ่ายตรงข้ามชดใช้ทดแทนอย่างสาสม อังเนียเจอกล่าวอย่างพลุ่งพล่านว่าน้องเราแล้วกันไปเติมฝ่ายตรงข้ามพลังฝีมือสูงยิ่งจูเฉียงกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวไม่ข้าพเจ้าต้องการดูว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นบุคคลชนชั้นใด ในเลยจะฆ่าคนทั้งที่เพิ่งพบหน้าได้ ท่านคิดไปจริงๆหรือ แน่นอน รอจนข้าพเจ้าเดินทางกลับมาอาการของตัวเจ้คงทุเลาแล้ว น้องเราอย่าได้ดูแคลนศัตรูเด็ดขาด ให้รุกถอยไปตามสถานการณ์ถูกแล้วอังเนียจือกล่าวว่าท่านต้องรับปากเรา ว่าจะปฏิบัติการอย่างระมัดระวังอย่าได้ให้เราต้องกังวลใจท่านควรทราบว่า ชีวิตของคนผู้หนึ่งฝากฝังไว้กับท่านแล้ว จูเจียงสะท้านใจอย่างรุนแรง พร้อมกันนั้นก็ลอบละอายใจหากเก่งหวยมีศักดิ์เป็นคู่มั่นของตนแต่ตนมักละเลยลืมเลือนนาง คล้ายกับว่านางไม่ได้อยู่ในดวงใจของตนลึกซึ้งนักตัวเจนผู้น้องจะระมัดระวังทุกฝีก้าว ประเสริฐมากอย่างนั้นข้าพเจ้าไปแล้ว ถนอมตนด้วยน้ำคำห่วงใยกังวลรำกำชับดุจเป็นพี่น้องร่วมอุทธร จูเชียงอำลาจากอังเนียเจอมา เห็นเวลายังเช้าอยู่สามารถเดินทางระยะหนึ่งแล้วจึงแวะพักผ่อน ดังนั้นจูเชียงก็ไม่เข้าเมืองมุ่งหน้าเดินทางตรงไป เพื่อให้พวกกี้เหี่ยวหง ล่วงรู้ร่องรอยของตนตลอดรายทางจูเจียงจึงทิ้งรหัสลับไว้ ในภูเขาเกาเก่งสัว ที่หุบเขากิเลน เที่ยงตรงของวันนี้ปรากฏนักศึกษาคลุมหน้าผู้หนึ่งขึ้นวางเอวสะพายกระบี่ที่ฝักประดับอัญมณีแพรวพราวตาม มันคือจอมอำมหิตกระบี่หักจูเจียงจูเจียงปรากฏกายมาด้วยลักษณะของจอมอำมหิตกระบี่หักกวาดตามองทำเลที่ปากหุบเขาแล้วสาวเท้าเข้าหุบเขาไปอย่างแช่มช้าเนิบนาบ เข้าไปประมาณสี่สิบวา และเห็นเบื้องหน้าปักป้ายศิลาก้อนหนึ่งสลักอักษรที่ข่มขู่ขวัญผู้คนจนกระเจิดกระเจิงว่าผู้ล่วงล้ำต้องตายจูเฉียงแค่นหัวร่ออย่างเย็นชาฝ่ามือขวาสะบัดฟาดไปได้ยินเสียงดังโครมใหญ่ป้ายศิลาถูกพลังฝ่ามือกระแทกแหลกละเอียดเป็นผุยผงจูเฉียงสาวเท้าก้าวต่อไปเดินทางในหุบเขา วาดเสียวเปี่ยมอันตราย ศิลาประหลาดสลับซับซ้อนคล้ายกับเป็นกิเลนจำนวนสุดขนานับยืนตระหง่านด้วยท่วงท่าต่างๆระหว่างโขดหินเกลื่อนกราดไปด้วยกระดูกขาวโพลนเป็นที่น่าพรั่นพรึงนักคาดว่าเป็นซากกระดูกของผู้ที่ล่วงล้ำเข้าสู่เขาแล้วถูกฆ่า จากสภาพเท่าที่เห็นระบุแน่ชัดว่า คนในหุบเขากิเลนเป็นอสูรร้ายผู้เหี้ยมโหดแน่นอน ทุกครั้งที่สืบเท้าไป บังเกิดเป็นเสียงที่เหยียบย่ำถูกกระดูกขาวเพิ่มบรรยากาศวิเวกวังเวงเปี่ยมกลิ่นอายภูตผีปีศาจทันใด เบื้องหน้าสายตาละลานบุ่มเงาร่างสายหนึ่งถลันมากวางหน้าดุจวิญญาณภูตพรายจูเชียงจุดเท้าชะงักก็ร่างเงยหน้ามองไปถึงกับสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บผู้อยู่เบื้องหน้าหากจะบอกว่าเป็นคนใหญ่ไม่เรียกเป็นตัวประหลาดตนหนึ่ง และเห็นมันมีตาข้างเดียวลังค่อมงองุมจมูกบานใหญ่ปากกว้างเสยะฟันที่ล้มแรมโผล่พ้นออกนอกปากผมยุ่งเหยิงดังรังนกรกรางตายค้างไร้หนวดเครามือถือแส้อ่อนขดตาข้างเดียวของมันโทประกายสีครามวาวับสารรูปที่ทุเรศอัปลักษณ์เยี่ยงนี้เป็นที่ประวันพลั่นพรึงต่อผู้พบเห็นยิ่งนักตัวประหลาดนั้นเอียงศีรษะสำรวจดูจูเชียงตลบหนึ่งหัวเราะเคียกๆดังพิกลกล่าวว่าเศษสวาน้อยเจ้าถึงกับกล้าทำลายป้ายห้ามเข้าป่าหุบเขาทราบหรือไม่ว่าเจ้าต้องตายด้วยวิธีใดจูเชียงกล่าวเสียงเย็นชาท่านลองบอกมาฟังดูว่าต้องตายด้วยวิธีใดกระชากเอ็นเจ้าออกมาก่อน จากนั้นจึงถลกหนังของเจ้าแล้วลากสังขารไปแช่ในน้ำเกลือเจ้าเห็นเป็นไร วิเศษมากขอเพียงท่านทำได้ดังว่าตัวประหลาดนั้นขยับข้อมือวูบได้ยินเสียงดังความแส้ในมือพลันเหยียดตรง ระดับความยาวประมาณวาเศษ ทั้งสองตอนนี้ห่างกันวาเศษพอดีปลายแส้จึงเหยียดพุ่งไปถึงเบื้องหน้าจูเชียงจูเชียงยืนแน่วนิ่งมิหวั่นไหว ปล่อยให้ปลายแส้ม้วนตวัดเป็นวงเฉียดผ่านใบหน้าไปอย่างบุดบิดจากท่วงท่านี้แสดงว่าฝ่ายตรงข้ามบังคับแส้ได้ปราดเปรียวดุจงูร้าย แต่สารรูปของตัวประหลาดนี้ หาใช่บุคคลที่ทำร้ายอ้างเนียจือไม่ดังนั้นจูเจียงจึงกล่าวอย่างเย็นชาว่า ข้าพเจ้าต้องการพบเจ้าของหุบเขานี้ ตัวประหลาดนั้นส่งเสียงโห่โร่เคียกๆอีกเสียงโห่โร่นี้ขัดหูยิ่งกว่าข้างกู สุดที่จะทนฟังได้เจ้ายังไม่คู่ควร ยังจดจำได้หรือไม่ว่ามีนานมานี้มีดารุณีคลุมหน้าชุดแดงนางหนึ่ง ถูกพวกท่านทำร้ายบาดเจ็บ นางยังไม่ตายหรือ พวกท่านมิอาจปลิดชีวิตนางหรอก เด็กน้อยเจ้าอยู่บนเส้นทางเดียวกับนางหรือ จูเชียงสองตาเป็นประกายวาววับกล่าวว่าถูกแล้วข้าพเจ้ารุดมาเพื่อทวงถามหนี้สินรายนี้ <laughs> มีความหมายยิ่ง กลับมีคนกล้ามาทวงหนี้สินกับหุบเขาเราเรื่องนี้มีความหมายยังมีอีกมากนักเด็กน้อยเหล่าหูไม่มีเวลาพร่ำพีอะไรกับเจ้ามอบชีวิตมาเถอะ วาจาขาดคำ ได้ยินเสียงขวับดังระคายหูเงาแช่แหวกฟ้าอากาศม้วนพันมาดุจสายฟ้าแลบจูเจียงกรีร่างทะลันลมท่าร่างคล้ายวิญญาณไร้สภาพตัวประหลาดนั้นจู่โจมแสบไม่เห็นเงาผู้คน จึงส่งเสียงร้องดังพิกล รังแส้กลับคืนมาขู่คำรามว่าเด็กน้อยกลับมีฝีมืออยู่ท่าสองท่าในเสียงว่ากล่าวคำนวณตำแหน่งของจูเชียงแล้วสะบัดแส้ไปเป็นคำรบสองเงาแส้กระจัดกระจายเป็นม่านดำผืนใหญ่ครอบคลุมอาณาบริเวณเกือบสองวาพลางแส้หวีดหวิวเกรี้ยวกราดดุจจะฟาดอากาศกระจุยกระจายไปท่าจู่โจมเป็นที่น่าตื่นตระหนกนัก จูเจียงอาศัยท่าร่างไร้สภาพอันพิสดารขยับกายหลุดพ้นออกมานอกวงแค่นเสียงว่าดูท่าต้องจัดการกับท่านก่อน ตัวประหลาดนั้นกระหน่ำจู่โจมสองครั้งล้วนพลาดผิด ผมเผ้าที่คล้ายหญ้าแห้งพลันลุกชี้ชัน ตาข้างเดียวกลอกกลิ้งไปมาดุจงูพิษ สะแยะแยกเกี่ยวด้วยท่าทีอันดูร้ายน่ากลัวจูเชียงกระชากกระบี่ดังขบ กระชับมั่นไว้ในมือตัวประหลาดนั้นร้องโพล่งมาเจ้าคือจอมอำมหิตกระบี่หักหรือไม่ผิดดีมากคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะแส่มาเอง เงาแส้พลันพุ่งฉวัดเฉวียนรอคลุมบดบังท้องฟ้าจูโจมโหมใส่จูเฉียงเป็นครั้งที่สาม จูเฉียงกรีดกระบี่ในมือว่าไป ประกายกระบี่เพิ่งแผ่ออกพลันมีเงาแส้มวลมา รู้สึกแขนขวาสั่นสะเทือนโดยแรงกระบี่หักถูกแส้ฝ่ายตรงข้ามรัดพันเอาไว้ ได้ยินเสียงหัวเราะอันพิกลบาด กำลังภายในที่รุนแรงสายหนึ่งได้แผ่ทะลักมาจากตัวแส้แนวทางของกระแสพลังเย็นยะเยียบจับจิต หมายจะช้ำแรกชีพจรข้อมือจนต้องคลายมือปล่อยกระบี่ จูเฉียงแค่นเสียงดังเฮือเกล่งกำลังภายในขึ้นกุมด้ามกระบี่แนบแน่นสลายพลังเย็นยะเยียบที่คุกคามมาพร้อมกับใช้ลมปราณภายในกระแทกย้อนไปตัวประหลาดนี้มีกำลังภายในลึกล้ำหน้าแตกตื่น ถึงกับหักล้างกับจูเฉียงได้โดยไม่เพลียงพล้ำเป็นรองและเห็นอาวุธทั้งสองชนิดม้วนพันกันเสื้อผ้าทั้งสองพลิ้วปลิวสวัยดังผึบผับ จูเจียงเร่งเรากำลังภายในถึงสิบสองส่วน ตาข้างเดียวของตัวประหลาดนั้นแทบทะลุออกนอกเบ้าเส้นเอ็นบนหน้าผากพองโตขึ้นเหงื่อการไหลพร่างพรูลงมาแต่มันยังกัดฟันต้านรับไหวรากฐานกำลังภายในของจูเฉียงเกรงกร้าวเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบปีแต่ยังไม่อาจโค่นฝ่ายตรงข้ามล้มลงจากความนี้แสดงว่ากำลังภายในของคู่ต่อสู้ก็บรรลุถึงขั้นนาแตกตื่นรับรองว่าอยู่เหนือบรรดาสิบแปดอสูรฟ้าที่เคยประมือมายืนประจันหน้ากันชั่วครู่จูเฉียงพลันรวบรวมกระแสกำลังเป็นคมใหญ่ระบายลมหายใจยาวๆจากปาก ขยับกระบี่โดยแรงได้ยินเสียงครางอันเจ็บปวดตัวประหลาดนั้นปล่อยมือทิ้งแส้ถอยกุรุดกุรุดไปสามก้าว มุมปากมีโลหิตสดๆไหลซึมออกมาสองสายแสดงว่าได้รับบอบช้ำภายในแล้วจูเฉียงสลัดตัวแส้หลุดจากการม้วนพันกระบี่หักขยับกายถลันไปเบื้องหน้าของฝ่ายตรงข้ามจะได้ให้โอกาสแก่ฝ่ายตรงข้ามความคิดนี้วาบขึ้นในสมองดุจประกายสายฟ้ากระบี่หักกรีดปาดไปอย่างฉับพลันกระทันหันได้ยินเสียงร้องดังโหยหวนตัวประหลาดนั้นส่ายร่างโงนเงินไปมา ทรวงอกถูกกระบี่กรีดเป็นแผลยาวเกือบหนึ่งเสีย โลหิตอาบฉโลมปกเสื้อมันจนแดงฉาน แต่ในเวลาเดียวกัน พลังฝ่ามือของตัวประหลาดนั้น ก็ฟาดกระหน่ำมายังจูเชียงด้วยความหนักหน่วงที่แทบโยกคลอนภูเขาได้จูเชียงไม่ทันคาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะสามารถตีโต้มา จึงถอยไปหนึ่งก้าวอย่างเสียหลักอดแตกตื่นตระหนกมิได้ ไม่คาดว่าถ้าฟ้าดินสัมพันธ์ที่ใช้ไป กลับมิอาจฟันฝ่ายตรงข้ามจนล้มลงตัวประหลาดนั้นบาดเจ็บเล็กน้อย เมื่อจูโจมจูเชียงไปฝ่ามือหนึ่งก็หันกายพุ่งเข้าสู่หุบเขา จูเชียงพุ่งกายตามติดไป สกัดขวางหน้าฝ่ายตรงข้ามไว้กวัดแกว่งกระบี่หักในมือ กล่าวเสียงเย็นชาประกาศความเป็นมาตัวประหลาดนั้นขบฟันดังโกรธโกรธไม่หยุดยั้ง พลันอ้าปากขึ้น วัตถุที่เล็กละเอียดหลายจุดก็สาดพุ่งออกมาอย่างรุนแรง จูเจียงสายร่างหลบหลีกอย่างร้อนรน แต่ปฏิกิริยาต่อให้รวดเร็วกว่านี้ ก็ยากจะหลบเลี่ยงการลอบทำร้ายอย่างกระทันหันที่เหนือความคาดหมายเช่นนี้ได้ ทั้งระยะประชิดใกล้กัน และอาวุธลับก็พุ่งจากปากเป็นเรื่องประหลาดที่ไม่เคยได้ยินมา บริเวณต้นแขนหัวไหล่ ถูกทะลวงใส่ลายรูอย่างดีที่ไม่ทำร้ายถูกจุดชีวิตไม่เช่นนั้นก็ต้องถึงแก่ความตายไป แขนข้างซ้ายของจูเฉียงมีโลหิตไหลซึมแต่แขนขวายังยกขึ้น กระบี่หักฟาดฟันไปด้วยความดุร้ายเกรี้ยวกราด ได้ยินเสียงแผ่ร้องที่โหยหวนพลันดัง ตัวประหลาดนั้นถูกกระบี่จูเฉียงฟันขาดเป็นสองท่อน ตับไตไส้พุงไหลเรี่ยราดไปทั่วพื้นดินกลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้งฉุนเฉียว สำเนียงเสียงแผ่วร้องไม่ทันขาดหายเสียงตวาดอันกึกก้องพลันดังสถานหูว่าผู้โอหังจากที่ใดถึงกับกล้าฆ่าเทวทูตเฝ้าภูเขาของเล่าหู เสียงดังพร้อมกับร่างถึง ปรากฏชายชราผมขาวโพลนร่างสูงใหญ่ตระหง่านผู้หนึ่งขึ้นที่เบื้องหน้าสายตา จูเฉียงใจสะท้านหวั่นไหวเพ่งสายตามอง เห็นชายชราที่ปรากฏกายมากึ่งกลางหน้าผากมีรอยแผลเป็นแห่งหนึ่งจมลึกและแบกกว้างดูคล้ายกับตาข้างหนึ่งจึงฉุกคิดขึ้นเป้าหมายแท้จริงมาถึงแล้วนี่คงเป็นบุคคลที่ทำร้ายอังเนียจื้อบาดเจ็บหลังจากถ้อยคำมันผู้ตายเป็นเพียงเทวทูตเฝ้าหุบเขาบริวารยังมีฝีมือเช่นนี้เจ้านายคงคาดคำนวณได้ พอฉุกคิดเช่นนั้นจึงรู้สึกไหวหวั่นพลั้นใจเล็กน้อยกามเนื้อบนใบหน้าชายชราผมขาวกระตุกเข้าหากัน สองตาจ้องมองซากศพตัวประหลาดนั้นเขม็งนิ่งร่างสูงใหญ่สั่นระริกเล็กน้อย คาดว่ามันคงเดือดดาลคลั่งแค้นในการตายของบริวารยิ่งนัก จบบทที่แปดสิบเอ็ด